กินชาตินี้ก็หมดชาตินี้
แต่เกิดดราม่ากับยำกระสอบ
ให้จริงหรือว่าแค่คอนเทนต์
ก็ดูสิตักเอาตักเอาไม่พักกันเลย
นี่ขนาดยังไม่รวมเส้นนะ
เอาละครับ ยามค่ำคืนผ่านมาลองแวะซะหน่อย
ครั้งที่แล้วนนท์วันไลฟ์ถ่ายลงไปคนดูเยอะทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
เริ่มกันที่ผักรองพื้นก่อนเลย
และจับตาดูให้ดีนะครับต่อจากนี้ถ้าปกติธรรมดาใน หกสิบห้า ผมสั่งพิเศษไปเลยครับ หนึ่งร้อย
เอาละเริ่มแล้วเว้ยเฮ้ย
มากันที่ปลาหมึกกรอบก่อนเลยครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าร้านเขาไม่ได้ขายจริงเขาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ บางก็บอกว่ามีกล้องอะสิเลยตักให้เยอะ
เขาไม่ได้จ้างนนท์วันไลฟ์นะครับนนท์วันไลฟ์ไปเจอมันแปลกดีเลยถ่ายมาให้ดูครับ
และพอดีวันนั้นผ่านไปก็เลยลงแวะไปสั่งดูครับพี่ๆก็ยังไม่พอนะครับยังไม่หมดนะใส่ไส้กรอกเข้าไปอีกนี่มันกินกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมาะเอาไว้กินสังสรรค์กับเพื่อน
เฮ้ยพอเลยบางพี่พอได้แล้วพี่มันล้นขนาดนี้พอได้แล้วมั้งนะ
ตักหล่นตักหล่นไม่พักกันเลยฮะไม่ยอมจริงๆฮะ
ครั้งหน้าเอากะละมังมาใส่นะพี่
เอามือกดแล้วก็เป็นดุ้งเลยครับ
ไม่ใช่ไปต้มไปต้มฮะ
แล้วก็ต่อกันที่วุ้นเส้นครับจริงๆมีเส้นมาม่าด้วยนะผมสั่งวุ้นเส้นไป
และคลิปที่แล้วเนี่ยเคยเอาไปชั่งน้ำหนักครับมันหนักประมาณ สามสี่ โลหรือว่าหนักมากกว่านั้นผมจำไม่ได้แล้ว
เอาจริงๆนะครับร้านนี้เขาขายจริงๆนะเวลามาอยุธยาเนี่ยผมขับผ่านก็มีลูกค้ามาประจำนะฮะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ซื้อเป็นประจำเลยแล้ววันหนึ่งนะฮะลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยน่าจะหมดเป็นตันๆเลยผมว่ามันคุ้มค่าดีนะครับกับเศรษฐกิจยุคนี้แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะกินเพื่ออิ่มอะครับสำหรับนนท์วันไลท์นะถือว่าโอเคใช้ได้
หนึ่งร้อยนี่กินได้เกือบสิบคนเลยครับ
ร้านตั้งอยู่อยุธยาปักหมุดมาเลยครัวลุงโหนงย้ำนะครับเขาไม่ได้จ้างผมผ่านมาเลยแวะดูอีกรอบ
แต่ถ้าท่านใดอยากจ้างเนี่ยติดต่อได้นะครับ
ยังไม่จบนะครับกดติดตามรอดูเลยคลิปต่อไปจะมาแกะให้ดูกัน